I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็โอเคนะวัยรุ่น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้โห ผมจะบอกว่าคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมลงไปนะครับ ก็ต่อจากคลิปนี้เลยนะ แต่ ผมมีข่าวร้ายจะบอกก็คือว่าผมอัดหน้าจอนะ แต่ว่า หน้าจอมันอัดแล้วมันหลุดนะครับ โอ้โห ดูสิผมแตกมา90,000กว่านะ90,000กว่านะครับ ทุนผม30,000ผมแตกมา90,000นะครับ ทุน30,000นะครับ แต่อัดหน้าจอมันหลุดนะครับ สรุปไม่มีคลิปให้ลง โอ้โหจะปวด แต่ยังโหดนะครับ ทุกคน โอ้โห แต่อย่างที่ผมบอกไปนะ ผมพามา30,000ดูนี่เนี่ย แตกชนะ90,000เห็นไหม โอ้โห ผมเสียดายจัดนะ ผมไม่มีคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ไม่ โอ้โหเซ็งอ่ะไม่เป็นไรมา เดี๋ยวจะมาซื้อโชว์อีกรอบนึงมา ทุนผม30,000นะ แต่ผมแตกมา90,000นะครับ <coughs> คอก็เจ็บนะครับ ต้องมาอ่านใหม่อีกรอบอีก โอ้หัวจะปวด มา ซื้อไปแบบหนักๆเลยนะ ซื้อแบบดุดันบ่เกรงใจไผเลยนะครับวัยรุ่นนะ ซื้อไม้ละ ซื้อเบส100เลยนะครับ มา30,000นะ เอากำไรเล่นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมแตกมานะครับ60,000นะครับ เพราะว่าทุนผม30,000นะ แต่อัดหน้าจอเนี่ยมันหลุดนะครับเนี่ยตัวนี้นะ มันชอบหลุดไม่รู้เป็นไรนะ โอ้ผมเสียดายมากเลย อ่ะโอเคนะครับวายมาแล้ววัยรุ่น ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมโดนไป10,000นะ วันนี้ผมมาแก้คันนะ แก้แค้นนะครับวัยรุ่นนะเออรู้เรื่องนะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมไลค์ดูนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอัดสดๆดูคลิปนะครับผม ก็วายต้องมาอย่างน้อย2ตัว3ตัวนะมันถึงจะแตกนะครับ จังหวะนี้ก็น่าเหมือนจะโดนนะซื้อไป30,000น่าจะโดนอยู่ เออ <laughs> หัวจะปวด โอ้โหโดนจริงว่ะวัยรุ่น เออสวย ติดสวยติดสวยหมาป่าได้เต็มเปล่าหมาป่าหมาป่าลูกหมาป่าลูกคูณ7คูณ7สวยหมาป่าเต็มเต็ม บาปก็ไปครับผมวัยรุ่นนกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะ คูณของจริงคูณของแท้ วันนี้มันต้องโอ้โหผมไม่อยากจะพูดเยอะ มันต้องมีวันของเราบ้างแหละ จริงๆ โอ้โหเป็นไง มันต้องมีวันของเราบ้างแหละวัยรุ่น มันจะโดนตลอดเลยไงนะครับนะแตกอย่างโหด โคตรสุด น้ำตาจะไหลยังนานจะแตกนี้อีกทีหนึ่ง <laughs> ซื้อไป30,000นะครับ นี่ถือว่าได้ตัวคูณน้อยนะ จริงๆสุดนะครับทุน 30,000 นะคลิปนี้ต้นตำรับมันทุน 30,000 นะแล้วก็ผมเล่นมาได้ 90,000 นะเสียคลิปมันหลุดนะครับ ตามไปตามมานะครับแตกแสน นี่ ผมอยากรู้นะสมมุติว่าเราได้ตัวไอหัวแดงๆน่าจะแตกโอ้โหน่าจะหลายแสนอยู่ เอาเรื่องจัดนะครับผมโอ้ยหวานเจี๊ยบ โอ้โห ของจริง เยส 280,000นะครับวัยรุ่นตบมือหน่อยนะ สุด เสียมาเป็นแสนแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ กว่าจะได้คลิปนี้มาก็ไม่ง่ายนะ ก็ ใครที่ติดตามช่องผมอยู่นะอาจจะรู้แล้วว่าเกมนี้นะผมมาทีไรโดนทุกทีเลยนะโดนมา 20,000 บ้าง 30,000 บ้าง 10,000 บ้างนะผมโดนบ่อยละ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็โดนไป 10,000 นะแล้วก็ผมก็พามาอย่างที่ผมบอกไปนะผมพามา 30,000 นะครับแล้วก็คลิปมันหลุดไปนะผมก็เลยไม่ได้อัดนะครับ ก็โอ้โหแตกมายับเลยวัยรุ่นสุดๆใจตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะโอ้โหอย่างเด็ด มาเดี๋ยวจะซื้ออีกไม้หนึ่งนะ จะขอแบบ เวทหนักๆกว่านี้เลย รอมัน ว้าวุ่นซะเลยรอมันสุดซะด้วยเดี๋ยวครับวัยรุ่น ก็ซื้อแบบหมวดสูงมากนะแต่จะซื้อแบบ free spin แบบ ไหนดีวะ อ่ะแบบนี้ดีกว่านะ ทำไมมันซื้อไม่ได้เนี่ย มันน่าจะจำกัดนะวัยรุ่น อ่ะผมขอซื้อไปเลย 50,000 เลยมาไม้ 50,000 เลยนะ มา ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะดูดหรือเปล่านะแต่ซื้อแม่งซื้อทิ้งไปเลย 50,000 มา โอ้โหว่าแล้วมันต้องวันของเราบ้างแหละนะครับ นี่วายมาแล้วนะครับผม บอกเลยนะว่าเกมนี้นะผมโดนไปเยอะมากนะ จริงๆโดนไปโอ้โหเป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับ หลายรอบนะผมโดนโอ้โหเกมนี้นี่ ใครที่ติดตามผลงานอยู่นะครับก็รู้ดีนะ วันนี้ก็ขอบ้างเถอะ อย่างสุดแม่งแตกโหดจริงโคตรโหดไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดว่ามันแม่งโหดสุด เอาแล้วนะครับ ไม้นี้ก็น่าจะโดนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าโดนมันก็ต้องซ้ำอีกไม้นึงอ่ะ เรามันสุดอยู่แล้วนะครับเสียงแหบไปแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย หมดหรือยังว่าหมุนน่าจะหมดแล้วนะโอ้โหเสียดายจัด ซื้อไป 50,000 ได้ 5,000 เยโด คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเกมนี้นะสมมุติว่ามันไม่แตกนะมันก็แดกโหดเหมือนกันนะเอาจริง เราชอบโหมดสูงมากกว่าว่ะ 54,000มาไม้สุดท้ายนะถ้ามันไม่แตกก็หนีเลยนะมา อย่าไปกลัวมัน วายมาแล้วนะครับผมรอบหนึ่ง คือถ้าวายมาตัวเดียวก็ไม่น่าจะรอดนะ ต้องมาสัก2ตัว3ตัวนะครับ มาลุ้นกันนะครับ แต่จริงๆแล้วแตกแล้วไม่น่าจะมาต่อหรอกแต่ว่าผมก็อีกหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะฟุกนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม โอ้โหโดนไปแล้ว โดนนี่ไง2ไม้แสนนะครับ2ไม้แสนโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย2ไม้แสน <laughs> 2ไม้แสนว่ะวัยรุ่นหัวจะปวด2ไม้แสนนะ โอ้โหมันกดทิ้งเลยว่ะเหมือนมันจะดูดแล้วว่ะ น้ำตาจะไหล2ไม้แสนนะครับไม้นี้ถ้าโดนอีกก็ประมาณ140,000 150,000นะ ไม่เงยเสียดายจัดแสนกว่า โอ้โหโดนจริงๆถ้ามาอย่างนี้นะไม่มีวาย โอ้โหโอเคไม่ไปต่อแน่นะครับแม่งเวลา มันไม่แตกมันก็ไม่แตกเลยนึกออกปะดูดิ แม่งดูดรัวๆว่ะ โอ้จบแล้ว โอ้ไม่น่าจะมาต่อเลยนะจริงๆ พลาดแล้วนะครับ โอ้โห เอาไงต่อดีวะเนี่ย ว้าวุ่นเลยว่ะทีนี้ โดน สี่ไม้จะโดน200,000หรือเปล่า <coughs> โอ้โห เครียดเลย แม่งเครียดเลยจริงๆ สี่ไม้200,000โอ้ ย ถอ <coughs> โอ้โห เป็นไงสุดไหมล่ะ ซื้อไป40,000 40,000กว่านะ ซื้อ40,000กว่า โอ้โห เสียดายจัดว่ะ อ่ะโอเคไม้นี้จะไม้สุดท้ายแล้วทุกคนไม่ไปต่อแน่นอนนะครับโอ้โห กำไรเมื่อกี้หมดเลย เพราะเมื่อกี้เปิดคลิปมาก็มีอยู่90,000นะก็โอเคได้10,000แต่จริงๆผมพามา30,000นะครับก็ถือว่าบวกอยู่โอ้เสียดาย250,000นะวัยรุ่นโอ้โห โหจะปวด หมดกันจะพูดเลยดูดิแม่งดูดรัวๆเลย ทำไมไม่แตกก็มันจะแดกโหดอย่างนี้แหละนะครับเกมนี้นะเพราะผมโดนไปหลักแสนแล้วเหมือนกันเกมนี้นะ แม่งโคตรสุดจริงๆดูถ้าแตกสุดจริง โอ้โหยอมกูละยอม กล้าขอคารวะ <laughs> เอโด แม่งเอ้ยไอผีปอบแม่งดูดดูดิ โอเคปิดคลิปเลยคลิปนี้โอ้โหอารมณ์เสีย